<coughs> โอ้ย ขอไอแฮมเปิดคลิปก่อนครับ เฮ้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้กระผมคนบ่มีเวียกครับ ได้ขึ้นรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สามหนึ่ง ชุมทางแก่งคอยขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้ขี่สุดสายเลยครับ ตั้งแต่แก่งคอยจนฮอดขอนแก่นเลยครับ กลับบ้านเฮาเนาะ ซึ่งขบวนนี้ครับก็ออกจากชุมทางแก่งคอย ตีห้าตรงเป๊ะเลยครับ บรรยากาศก็สิ มืดๆจั่งซี้แหละครับ ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นเนาะ ระหว่างนี้ครับรถไฟก็สิแล่นฝ่าดงพญาเย็นครับ ไปเรื่อยๆครับ สองข้างทางรถไฟก็สิเป็น ภูเขาครับ อันนี้เราก็ มาฮอด สถานีผาเสด็จครับผม แล่นได้มาประมาณพอคราวครับ ฟ้าก็เริ่มสิ แจ้งแล้วครับ นี่ครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องขออภัย พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่กำลังรับชมเด้อ เนื่องจากว่า โทรศัพท์ผม มันบ่มีกันสั่นครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยมันอาจสิ มีส่ายๆสั่นๆนะครับแต่ก็ ผมก็ อยากสิถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวมาให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งล่ะครับ ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันได้เห็นหยังหลายดอกครับ ก็สิมีแค่ซุมต้นไม้ นะครับ ที่จริงแล้วคัน มายามมื้อวันเนี่ย โอ้ วิวสิงามกว่านี้ครับ รถไฟทางรถไฟเนี่ยมันสิลัดเลาะไปตาม ภูเขาครับ ข้ามเขา ผ่าป่าบุป่าผ่าดงครับ นี่ครับ ภูเขาทางนั้นครับ ส่วนหลายสิเป็น ภูเขาหินปูนนะครับ สถานีต่อไปนะครับ ก็สิแม่นสถานีหินลับนะครับ ถัดจากผาเสด็จไป ช่วงนี้ เน็ตมือถือใช้บ่ได้ครับ ถือว่าค่อนข้างเงียบเหงาอยู่พอสมควรครับ สิเล่นโทรศัพท์สิหยังก็บ่ได้ เอาเป็นว่าเบิ่งวิวข้างทางก็แล้วกัน พอแต่แก้เหงา คนก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ ขึ้นอยู่แก่งคอยประมาณ บ่พอสิบคนดอกครับ ซึ่ง ขบวนนี้ครับมีทั้งเบิดสี่ตู้ครับ บางมื้อก็มีอยู่สองตู้ครับ แล้วแต่รถ นี่ครับ โอ้ ดังกับในนิยายครับ มีตึกกลางอยู่กลางป่าครับ แต่ที่เห็นนั่นคือ โรงปูนนะครับ แล่นมาได้จักคราวครับ เราก็สิ เข้าสู่สถานีรถไฟหินลับเนาะ ตอนหน้านี่ล่ะครับ นี่ครับเข้าโค้งก็สิมีถนนมาคู่ขนานแล้วครับ บรรยากาศเนี่ยก็ถือว่าเย็นสบายดีครับยามมื้อเช้า ช่วงต้นฤดูฝนครับ ฟ้าก็สิออกครึ้มๆจักหน่อยครับ ผมมักบรรยากาศแบบนี้แหละครับ ยามมื้อเช้า อากาศเย็นสบาย สูดอากาศได้อย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องใส่แมสก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นก็อาจสิหลายจักหน่อยครับ นี่ครับ ทางซ้ายมือของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิเป็นหุบเขานะครับ อันนี้เขาก็แล่นอยู่เทิงเขาเลยครับ อ่า ในที่สุดเราก็ฮอดสถานีหินลับแล้วครับ ซึ่งสถานีนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่แทบสิได้เรียกได้ว่ากลางป่ากลางเขาเลยครับ นี่ครับ หินลับ อยู่สถานีนี้นะ อยู่ทางขวามือครับก็สิมีรถปูนที่ไปจอดเรียงกันใส่ลายเต็มอยู่ครับ นี่ครับ สถานีต่อไปครับก็มวกเหล็กนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แล่นออกมาแล้วครับ รถไฟกำลังเข้าโค้งขวานะครับ โค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย โอ้ ผมก็มักแนวนี้แหละครับ เวลานั่งรถไฟบ่ว่าสิโค้งขวาโค้งซ้าย มันบ่รู้สึกว่าวิงเวียนหรือว่าเมาเลยครับ เพราะว่ามันมีอากาศถ่ายเทตลอดครับ รถไฟชั้นสามเนี่ย เปิดหน้าต่างรับลม คือจั่งเรานั่งรถไฟอยู่สวนสนุกตอนเราเป็นเด็กน้อยล่ะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในขบวนรถครับ ตู้ที่ผมนั่งเนี่ย รวมผมนำก็มีแค่สามคนครับ นี่ครับ แจ้งแล้วครับพี่น้อง แจ้งแล้ว นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ฮอดไสแล้วบุ ลืมคาวแล้ว <laughs> อ๋อ รู้สึกว่า เป็นมวกเหล็กครับ แม่นแล้วครับ หม้องนี้ก็เป็นสถานี มวกเหล็กใหม่ครับ หัวก็แล่นผ่านนะครับ กำลังสิเข้าสู่มวกเหล็กเก่า นี่ครับ ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังเห็นอยู่ทางซ้ายมือเนี่ย เป็นทางรถไฟทางคู่ยกระดับ ของมวกเหล็กครับ โอ้ สวยงามขนาดครับ เป็นทางโค้งอย่างดีครับ ขนานกับทางรถไฟ เก่าไปครับ ตอนหน้าก็เป็น ภูเป็นเขาครับ สุดยอดเลยครับ จริงๆแล้วภาพที่พ่อแม่พี่น้อง เห็นอยู่ในโทรศัพท์นะ ของแท้สวยงามกว่านี้หลายเท่าครับ อยากสิให้มาสัมผัสด้วย ตัวเองครับ แล้วเราก็ เข้าสู่ตัวอำเภอมวกเหล็กแล้วครับ สถานีรถไฟมวกเหล็ก ก็สิทำการจอดรับส่งผู้โดยสารครับ นอกจากแก่งคอยแล้วสถานีถัดมาที่คนสิขึ้น หลายคือว่าสถานีมวกเหล็กครับ ตอนนี้คนก็ขึ้นมา พอสมควรแล้วครับ สถานีต่อไปกลางดงครับ นี่ครับหม้องนี้แหละครับ เป็นจุดที่ ผมมักที่สุดเลยครับ เป็นทางรถไฟทางโค้งนะครับ พร้อมกับหุบเขาอยู่ทางหน้า ทางขวาก็สิเป็น ถนนมิตรภาพนะครับ ก็สิมี รถเริ่มแล่นแล้วครับ ถึงแม้ว่า มันสิเช้าขนาดนี้ นี่ครับโค้งสวยๆเลยครับ โอ้ ผมล่ะอยากมีกล้องงามๆมาถ่ายเด้ <laughs> คือสิงามคักเนาะ แต่ว่าก็ตามอัตภาพล่ะครับ ยังบ่ทันได้มีงบประมาณหยัง ก็ชมผ่านกล้องมือถือไปก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ เข้ามาในเขตโคราชแล้วครับ ก็จะเข้าสู่ กลางดง ปางอโศกบันไดม้า นี่ครับฮอดบันไดม้าแล้ว แล้วก็สิเข้าปากช่องนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ฟังผมจ่มที่ให้การรับชมกันนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ